โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้พบกับผมในเกม Call of Duty อ้าว ครั้งนี้ผมไม่พูดผิดเกมนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Call of Duty นะฮะ เป็นเกมยิงปืนนั่นแหละ ผมหนีจากเกม Free Fire มาเล่นเกม Call of Duty อ่ะ ผมไม่พูดมากทำเพลงนะฮะ ผมก็จะ เล่นเลยนะฮะ เล่น เล่นไปเรื่อยๆฮะ ในครั้งนี้ผมว่าจะเก็บเลเวลของ sniper นะฮะ ก็คือผมจะเล่น พยายามจะเล่นแต่ sniper นะฮะ เพราะว่า ผมคิดว่าปืน sniper เนี่ยถือว่าแรงมากพอสมควรนะฮะ ส่วนใครที่เล่น Call of Duty นะฮะ สามารถ เพิ่มเพื่อนผมได้เลยนะฮะ สุระ001นะฮะ แอดมาเลย มาฮะ เราจะเล่น sniper นะฮะ ทีนี้ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะฮะ ยิงมาเลย นี่ นี่ โอเค ถือว่าเริ่มเกมได้ดีฮะ ยิงมันเลย เข้าหัวไหม ไม่เข้า ไม่ทัน ไม่โดน ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนเลย ทำไมตอนเล่นคนเดียวทำไมมันโหดจังวะ นี่โดนฮะ โอเคโดนฮะ โอ้โห ผมโดนอะไรเนี่ย อ๋อ มันมาหาผมตอนไหนวะ เอาใหม่ เอาใหม่
Contact with enemy.
นี่ไง นี่ไง นี่
Boom! Headshot!
โดนฮะ โดน นี่ต้องเข้าหัวแล้วแบบนี้ นี่ นี่ อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ โห ไม่โดนวะ แล้วมันเป็นอมตะอยู่วะ ไม่ไหวแล้ววะ ผม บุกเลยดีกว่า ไปเลยฮะ
Enemy contact!
อยู่ไหนวะ ปึ๊บ อ้าว เพื่อนเรานี่วะ
Sniper eliminated!
ปึ๊บ โห เดี๋ยว แป๊บนึง
Target down!
ฟันดาบใส่เพื่อนเลย เอ้ย ไม่ใช่ ใส่ศัตรู นี่ไง ข้างบนยังมี ปึ๊บ
Tango down!
เอาเพื่อนเรานี่หว่า จะหนีไปไหน นี่แน่
Target down!
โอ๊ยมันยิง ได้เวลาเปลี่ยนปืนแล้วฮะ ผมจะใช้ปืน ปืนนี่เลย ผมไม่รู้ว่าปืนอะไร ผมขว้างระเบิดไปแล้ว ยิงมันฮะ เป็นเกมที่สนุกมากพอสมควรนะฮะ โอ้โห reload reload นะฮะ reload สนุกฮะ reload มา โอ๊ย บางทีผมก็งงว่าตัวไหนเพื่อนตัวไหนศัตรูนะฮะ เยี่ยมฮะเยี่ยม รอบนี้ผมต้องได้ MVP เยี่ยม เยี่ยมฮะ แต่สุดท้ายนี่ผมเป็นคนยิงได้แน่นอนเลย เรามาดูกันนะว่าใครจะได้ MVP นะฮะในตานี้ ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วเนี่ย คนปิดฉากก็คือผมเองเนี่ย นะ อย่าลืมแอดผมมาด้วยนะฮะ อีกสักตานะฮะ ก่อนไป เพราะว่า ไม่มีคลิปลง <laughs> ผมมาเล่นในครั้งนี้นะฮะ เพราะว่าไม่มีคลิปลง อีกสักครั้งนะฮะ จะมีใครเล่นกับผมไหม ไม่มีฮะ อ่านเลย เราสุ่มเอาก็ได้ ไม่ยากฮะ ไม่ยาก คลิปนี้อาจจะไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อาจจะตัดน้อย เพราะว่า ผมอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย นั่นแหละฮะ โอเคฮะ ในตานี้ก็เป็นด่านเดิมนะฮะ ผมจะเอาปืนอะไรเรา เล่นด้วยปืนอันนี้ดีกว่า ในครั้งนี้ผมจะเอาปืนพกก็ได้นะฮะ ไม่ดีกว่า ผมเอาปืนลูกซอง ครั้งนี้ผมจะเล่นลูกซองนะฮะ เฮ้ย เกือบเปลี่ยนปืนไม่ทัน โอเคฮะ วันนี้ตานี้ผมจะเอาลูกซองเล่นนะฮะ ไปเลย reload เลยยัง อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห เดี๋ยวมันต้องยิงใกล้ๆ นี่แน่ โอ้โห ไม่คือครับผมไม่คือ ผมเล่น sniper ดีกว่า เอาแล้วผมลืมเปลี่ยนปืน ไม่เป็นไร เราเอาดาบฟันมันก็ได้ โอเค เริ่มเกมได้ดีฮะ โอ้ย ผม ลืมกดวิ่ง เจ็ด เปลี่ยนปืนฮะ sniper ดีกว่า โอเคฮะ เยี่ยมฮะ เก็บได้ดี เอาเมาส์ไม่ลง เยี่ยมฮะตัวนั้นมีอีกหนึ่งตัว โดนหัวไหมไม่โดน โอเค โอ้โดนลัดไม่เป็นไรเพื่อนเรา ไประเบิด
Enemy down.
ไม่โดนอีก โดนหัวฮะ รีโหลดเลย โดนหัวไหมไม่โดน มันเป็นอมตะอยู่เมื่อกี้ อันนี้ต้องโดนแล้ว ไม่โดนวะ นี่ เอาผมตก ผมลืมมองดูข้างๆวะ โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ วางระเบิด ระยะประชิด นี่แน่ โอ๊ยไม่ได้วะมันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้แน่นอน
Contact with
โหอีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้ว เฮ้ย ผมติดแค่ไอตัวนี้ตัวเดียวโอเคได้ละ เฮ้ยมันมีอันนี้ว่ะ โอ้ยไฟ ของใครวะอย่าให้รู้นะ ตัวนี้มาอยู่ข้างๆ วางระเบิดไปฮะแล้วก็ อันนี้มา มันอยู่ตรงไหนเยอะสุดเอาตรงนี้แหละ อุ้มแค่ตัวเดียวฮะ โอ้ยนี่ก็ยิงมาไม่หยุดไม่หย่อนอยู่ไหนวะ นี่แน่หัวฮะ headshot เลยตัวนี้ตัวหนึ่ง เยี่ยมฮะ2ตัว ตอนนี้ผมต้องได้ MVP โดนระเบิดพอดีเลยฮะ ใช่ไหมไม่รู้ What ไม่โดน โอเค โอ้ย โอ้ย นี่แน่
Tango down!
ไม่โดนหรอก ไม่โดนเหรอฮะ ผมก็ชนะนะฮะ
Target's in sight!
อีกไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง เอ้า เพื่อนนี่วะ
Target down!
เอา อันนี้ก็เพื่อน ผมบ้า ไม่เป็นไรฮะ เราต้อง ผมเปลี่ยนปืนดีกว่า เอาเป็นปืน ผมจะไปลุยแล้วนะฮะ เราไปลุยเลยดีกว่า มาเลย เลือดมันพุ่งมา มา
Target down! Reloading!
เลือด โอ้ย ชนะ กระสุนหมด อีกตัวเดียวครับผม 49 แล้วตอนนี้
Contact with enemy!
กระโดดสับเลย เฮ้ย รอบนี้ผมต้องได้ฮะ ได้ไหม ผมคิดว่าผมเป็นคนปิดฉากนะเมื่อกี้ ได้ไหม ได้ไหม ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วฮะผม สุดยอด MVP กระโดดยิงเลยเมื่อกี้ โอเค ก็ถือว่า จบไปสมบูรณ์นะฮะ เล่น 2 แมตช์ตานี้ ก็สำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรมากฮะ แค่มาเล่น Call of Duty นะฮะ เนี่ย ได้ MVP อีกแล้ว ครับผม สำหรับวันนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าฮะ จะมี EP หน้าไหม ก็ต้องมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเล่นมันขนาดนี้ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ บ๊ายบายครับ